ลุงตู่สวัสดีค่ะ
ครับเชิญนะครับอยู่ในเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงที่กั้นอยู่เลยครับเชิญที่สื่อเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย้อนหลัง ท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ถึงกับทำใจทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะคะช่วงนี้ทั้งภาคใต้ทั้งชายแดนไทยกัมพูชา
ท่านค่ะวันนี้ได้มาพื้นที่เดิมเป็นยังไงบ้างคะท่านขา
ที่เดิมอยู่เยือนถิ่นค่ะ
บุรพาบุรพา
บุรพา
พยัแล้วยึดพื้นที่ได้ลุงตู่
เป็นไงบ้าง
<laughs>